สวัสดีครับ FC ครับผมวันนี้นะครับจะมาเปิดขายของนะครับ หลังจากที่ผมได้สั่งซื้อและก็ลูกค้านะครับ FC ส่งมาขายนะครับผม วันนี้ก็ จะมาขายเหรียญ5 บาทปี 2546 นี่นะครับผมที่เห็นในคลิปนี่แหละครับผม มีจำนวนทั้งหมด 7 เหรียญนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ สภาพก็แบบนี้เลยครับ สภาพก็โอเคนะครับ 6 เหรียญนะครับ 7 เหรียญจะมีเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ที่สภาพก็ ไม่ค่อยสวยเท่าเพื่อนเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ เห็นชัดครับปี 2546 นะครับผมลองขยายให้ดูครับ นะครับ 2546 นะครับขยายให้ดู ส่วนเหรียญอื่นก็สวยครับตามธรรมชาติเลยนะครับ 46 ครับ มีทั้งหมด 7 เหรียญนะครับ ผมขอขายที่ 3,800 บาทนะครับ รวมราคาส่งด้วยนะครับผม รวมราคาส่ง ครับหลังจากที่ผม ซื้อมาทำคลิปประกาศรับซื้อแล้วนะครับ ผมก็จะขายออกนะครับ7 เหรียญนะครับ จำนวน 7 เหรียญครับ ก็ไปดูเฟืองนะครับ ดูเฟืองแต่ละเหรียญก่อนนะครับ ครับผม เฟืองนะครับ ขอบเฟืองนะครับ ดูขอบเฟืองของปีพศนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยครับ เห็นรอยอยู่ครับเนี่ย เห็นรอยครับ โอเคนะครับ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาท เหรียญนี้ก็จะขายครับ เหรียญ5 บาทนะครับ ปีพศ 2540 นะครับ ตัวติดลำดับที่ 1 ที่เป็นเหรียญหายากนะครับ นี่เลยครับผม ปี 2540 นะครับ เดี๋ยวขยายกล้องก่อน อึ๊บ นี่ครับผม ขยายมาแล้วนะครับ คลิปที่ผม ได้ประกาศรับซื้อไปก็เป็นเหรียญนี้นะครับ ที่ผมอธิบายนะครับ ดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ตรงเลข 5 จะไม่มีขีดนะครับ เราก็สังเกตนะครับ ตามตำรามานะครับนี่ครับ เลข 4 นะครับ ดูที่หางครับผม หางไม่มีรอยเกียร์นะครับ ไม่มีรอย นี่ครับ ไม่มีรอยเพิ่มเติมหรือว่ารอยเกียร์มานะครับ ตรงจุดนะครับกับเลข2นะครับห่างกันนะครับตอนนี้ผมบอกวิธีสังเกตแล้วก็อันนึงมาดูครับขอบนะครับ ขอบเฟืองนะครับ ที่เป็นเหรียญ5 บาทปี 40 แท้จะเป็นแบบนี้ครับ ทองแดงผสมเหรียญเงินนะครับ ผสมนิกเกิลเนี่ยครับ เงินเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ หมุนแบบนี้ครับผม นี่ด้านหลังครับ จุดสังเกตส่วนใหญ่จะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ ดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็ ขายที่ราคา 8,500 บาทนะครับ ท่านไหนดูคลิปนี้นะครับ สามารถโทรมาจองได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0642251499 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปลง YouTube นะครับ ขายนะครับ 8,500 บาท เหรียญ 5 ปี 46 นะครับผม นะครับ ขายนะครับ กองนี้นะครับ 546 นะครับ 546 ขาย 3,800 540 ขาย 8,500 นะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ 8,500 ครับผม 8,500 นะครับ และประกันแท้นะครับเหรียญอันนี้เหรียญ 5 บาทนะครับ ที่เป็นพศ 46 ที่เป็นบล็อกแผงเหรียญเกรดสูงนั่นเองครับ เกรดสูงเนื่องจากอะไรครับนี่ครับสังเกตขยายครับนี่ครับตัวหน้าบอยไม้จะไม่มีขีดนะครับบริเวณกระเบื้องจะไม่มีขีดเส้นผ่าน เพื่อให้ชัดเจนนะครับ ผมเอาเหรียญ5ปกติมานะครับเห็นไหมจะไม่ขีดผ่านครับ แต่เหรียญนี้ครับจะไม่มีขีดดูง่ายๆนะครับเนี่ยจะไม่มีขีดหน้าบอนะครับเหรียญนี้เกรดสูงนะครับ หายากด้วยนะครับ ปี 46 นี้ปกติมันหายากอยู่แล้ว ยิ่งจะหาเหรียญพวกนี้นะครับ มันก็มีในแผงเท่านั้นแหละครับ มันไม่มีขายที่อื่นนะครับเหรียญนี้ 546 เกรดสูงนี่ขายที่ 3,500 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับนะครับ ของสะสมครับนะครับครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปลงเกี่ยวกับเหรียญนะครับ ให้ FC ผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะครับ ได้เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบไปด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม